ต่อมานะคะ ก็คือประโยคที่ว่า所有可以分享的瞬间我想到的都是你นะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง所有แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ可以แปลว่าสามารถนะคะ สามารถแปลว่าได้เนาะ分享แปลว่า แบ่งปันนะคะ แบ่งปัน แลกเปลี่ยน เรียกว่า分享的ก็คือแปลว่าของเนาะ แต่อันนี้เขาก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเสริมนะคะ เพราะงั้นก็จะพูดตรงนี้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถ แบ่งปันได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถแบ่งปันได้ อันนี้的อะไร的瞬间瞬间ก็คือช่วงเวลานะคะ เป็นโมเมนต์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ย瞬间ก็คือทุกช่วงเวลาที่สามารถแบ่งปันได้เนี่ย我想到的都是你นะคะ ก็คือที่ฉัน นึกถึงนะคะ想到ก็คือคิดถึงนึกถึงเนาะ都是ก็แปลว่าทั้งหมด都แปลว่าทั้งหมดนะคะ都是你ก็คือเป็นเธอนะคะ ถ้าแปลรวมทั้งหมดก็คือทุกช่วงเวลาที่สามารถแบ่งปันได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ที่ฉันคิดถึงนึกถึงอ่ะก็เป็นเธอทั้งหมดเลยนะคะก็ถ้าทุกคน คิดว่ามันสามารถเอาไปตั้งสเตตัสได้ก็ลองเอาไปตั้งสเตตัสกันดูนะคะแบบมีความหวานซึ้งกลืนใจใช่ไหมบ๊ายบาย